จาก 700 เป็น 850 จาก 800 เป็น 1,000 และจาก 1,000 เป็น 1,250 และปรับเพิ่มเบี้ยความพิการจาก 800 เป็น 1,000 บาทนะครับ นั่นก็คือการออกมติครม.อย่างเป็นทางการ ก็คือนับย้อนกลับไปเนี่ยก็คือประมาณ 8 เดือนแล้วนะครับที่มีการแถลงออกมาอย่างเป็นทางการณเวลานั้น แต่จนถึงตอนนี้ครับเราได้รับทราบความจริงเพิ่มเติมครับเนื่องจากว่าการตั้งงบประมาณปีหน้า ตอนนี้อยู่ในสภาเรียบร้อยแล้ว และสำนักงบประมาณครับได้มีการเผยแพร่รายละเอียดงบประมาณนะครับที่รัฐบาลมีการตั้งไว้สำหรับจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุแล้วก็เบี้ยความพิการนะครับทำให้เราได้รับทราบนะครับว่าการตั้งงบประมาณในปีหน้าปี 2569 นั้น รัฐบาลไม่ได้ตั้งงบประมาณเผื่อสำหรับการจ่ายเงินในอัตราใหม่ที่เพิ่มขึ้นแต่อย่างใดครับ รัฐบาลยังคงตั้งงบประมาณเป็นการจ่ายในอัตราเดิมตามปกติ นั่นก็หมายความว่าถ้าหากว่าเข้าสู่เดือนตุลาคมปี 68 ซึ่งเป็นการเริ่มต้นปีงบประมาณ 69 นั้น ผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการจะยังคงได้รับเบี้ยผู้สูงอายุแล้วก็เบี้ยความพิการในอัตราเดิมครับ ต่อให้มีมติครม.อนุมัติไว้เมื่อเดือนพฤศ